ต่อเนื่องจากตอนที่แล้ว อย่างที่เราได้เกริ่นไว้แล้วว่า Nismo ไม่ได้ทำแค่ Z-Tune ครับ โดยรุ่นต่อไปนี้มีกระบวนการปรับแต่งเหมือนกับ Z-Tune คือ Nismo ซื้อ R สามสิบสี่ ที่ผ่านมาตรฐานมาทำการปรับแต่งและขายต่อให้กับผู้สนใจ เริ่มต้นด้วย Sport Resetting เป็นแพ็กเกจแรกที่ Nismo เริ่มทำ จุดมุ่งหมายเน้นไปที่การดึงศักยภาพของเครื่อง อาร์ บี ยี่สิบหก ออกมาให้ได้มากที่สุด และปรับปรุงช่วงล่างให้ดีขึ้น Body Part ปรับปรุงเรื่องการแหวกอากาศรอบคัน มีรถรุ่นนี้แค่หนึ่งคันเท่านั้น เพราะหน้าที่ของมันคือเป็นนายแบบให้กับแคตตาล็อกของ Nismo รถคันนี้นี่เองเป็นต้นแบบให้กับ R-Tune และ S-Tune S-Tune เอส วัน S-Tune เป็น Light Tune คือไม่หนักมือมาก เน้นการใช้งานรวมๆ เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพของรถให้ควบคุมได้ง่ายขึ้น การปรับแต่งเครื่องเน้นที่การเพิ่ม torque เป็นหลัก โดยใช้ camshaft ใหม่ เทอร์โบใหม่ คลัตช์และชุดแต่งช่วงล่าง ที่เพิ่มประสิทธิภาพการควบคุมให้ดีขึ้น ได้ล้อ แอล เอ็ม จี ที โฟร์ ขนาด สิบแปด นิ้ว body part รอบคัน รถที่เข้ารับการปรับแต่งไม่ได้จำกัดรุ่น รวมแล้วมี S-Tune ทั้งหมด สิบสี่ คันบนโลกใบนี้ R-Tune จุดมุ่งหมายของแพ็กเกจนี้คือการทำเวลาในสนาม ขณะเดียวกันก็ใช้งานในชีวิตประจำวันได้ การปรับแต่งเริ่มตั้งแต่ตัวเครื่อง อาร์ บี ยี่สิบหก ดี อี ที ที อาร์ วัน Spec บล็อกเครื่อง อาร์ วัน จะเน้นการใช้งานที่รอบกลางจนถึงรอบสูง ส่วนประกอบอื่นๆจะเป็นของใช้ Spec เอ็น วัน ช่วงล่างของ R-Tune จะเน้นไปที่การลดอาการการโยนตัวของรถ และเพิ่มความแม่นยำในการเลี้ยว ล้อที่ให้มาคือ แอล เอ็ม จี ที โฟร์ เหมือนเดิม Body Part ประกอบด้วย Body Part แต่งรอบคัน ฝากระโปรงคาร์บอน มีรถเข้าร่วมแพ็กเกจนี้ทั้งหมด เก้า คัน F-Sport จี ที Package เป็นการปรับแต่งเครื่องยนต์ โดยใช้บล็อกเครื่องระดับ จี ที ขนาด สองจุดแปด ลิตร แคร้งชาร์ป ก้านสูบ และทุกชิ้นส่วนเป็นของสเปค จี ที ทั้งหมด ช่วงล่างจะเป็นแบบเดียวกับ S-Tune และได้ล้อ แอล เอ็ม จี ที โฟร์ เหมือนกัน รถทุกรุ่นสามารถใช้บริการนี้ได้ รวมถึงรถที่ผ่านการจูนโดย Nismo มาแล้วเช่นกัน ตัวอย่างเช่นคันนี้ที่เป็น S-Tune F-Sport มีคนเสียตังค์กับรุ่นนี้ไป สิบ คน Clubman Race Spec หรือ CRS ต่างจากรุ่นที่ผ่านมาทั้งหมดคือ Nismo ไม่ได้ซื้อรถไปทำ แต่เจ้าของรถสามารถเอารถเข้าไปแต่งได้เอง การอัปเกรดจะมีตั้งแต่ตัวเครื่องที่สามารถเลือกได้ระหว่าง อาร์ ทู Spec กับ เอส ทู Spec Turbo อาร์ วัน Spec Intercooler ของ Nismo จริงๆแล้วมันคือการเอาชิ้นส่วนกับรุ่นอื่นๆที่พูดมาทั้งหมด เลือกมาบางชิ้นมารวมกัน เช่น ฝากระโปรงของ R-Tune กันชนหน้าของ Z-Tune จุดประสงค์ของแพ็กเกจนี้คือวิ่งใน track ก็ได้ ใช้งานประจำวันก็ดี ต่อไปคือ R สามสิบสี่ ที่ใช้ในการแข่ง JGTC หรือ Super GT มีด้วยกันทั้งหมด สิบเก้า คัน รถที่ใช้แข่งตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ถึงปี สองพันสอง จะใช้เครื่องยนต์ อาร์ บี ยี่สิบหก ครับ แต่หลังจากนั้นจนถึงปี สองพันสาม จะเปลี่ยนไปใช้ วี คิว สามสิบ ผลงานที่ดีที่สุดคือคว้าชัยชนะมาได้ในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า บล็อกเครื่องของรถ จี ที ห้าร้อย นี่เองที่เป็นต้นแบบให้กับเครื่อง ซี วัน ซึ่งอยู่ใน Z-Tune คันแรก เช่นเดียวกับ Body Part Aero ที่เป็นต้นแบบให้กับทุกจูนของ Nismo อีกกลุ่มก็คือ Super Taikyu เอ็น วัน หรือ V-Spec เอ็น วัน นั่นเอง สเปครถแข่งของ R สามสิบสี่ จะเอามาใช้ในการแข่งรายการนี้ แล้วก็มาถึงรุ่นสุดท้ายของคลิปนี้ ซึ่งก็ต้องบอกว่าในบรรดาทุกรุ่นที่พูดมาทั้งหมด รุ่นนี้น่าจะแรที่สุด ข้อที่หนึ่ง มันมีรุ่นนี้บนโลกแค่ห้าคันเท่านั้น และคนธรรมดาไม่สามารถขับมันได้ นักแข่งก็ไม่ได้ คนคนเดียวที่จะขับรุ่นนี้ได้ก็คือ คุณตำรวจครับ ขอแนะนำให้รู้จัก R สามสิบสี่ เวอร์ชั่นรถตำรวจประจำสผอ.ทามาซากิ ชุดแต่งที่ให้มาก็จะมีตั้งแต่ตราตำรวจญี่ปุ่นที่ติดทับโลโก้ GTR ไปเลย กันแมลงที่ฝากระโปรง ไฟเตือนคู่สีแดง ไฟเตือนด้านบน เสาอากาศ และสติกเกอร์รอบคัน เขียนว่าจังหวัดทามาซากิ เรื่องที่มาคาดว่าเป็นรถที่มีคนมีกระตัง หรือทางเขตเองนี่แหละครับ บริจาคให้กับสถานีตำรวจ ซึ่งข้อมูลตรงนี้เราก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน ด้วยเหตุที่ว่ามีรุ่นนี้แค่ห้าคัน โอกาสที่จะเห็นรุ่นนี้วิ่งบนถนนมีโอกาสน้อยมากครับ แต่ก็ยังมีคนได้เห็นมันบ้างบางครั้งบนถนนไฮเวย์ เรียกได้ว่านี่มันยูนิคอร์นชัดๆ ก่อนจะจบคลิปนี้เรามีของมาแจกด้วยครับ กับนี่เลยครับ สติ๊กเกอร์อิจะเอา GTR แจกกันไปแบบฟรีๆ กติกาง่ายๆ คอมเมนต์มาว่าชอบรุ่นพิเศษรุ่นไหนของ R สามสิบสี่ ห้า คนแรกเอาไปเลยครับ เดี๋ยวเราจะจัดส่งให้แบบฟรีๆ เอาไปติดพัดลม ติดหม้อหุงข้าว ติดตู้เย็นได้ตามสะดวกเลยครับ ประกาศผลทาง Facebook Fanpage Sandwish Media สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องลากันไปแต่เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ